ใครกำลังมองหานะครับ Toyota Vios ปีใหม่ ราคาเบาๆ ห้ามพลาดคันนี้ครับ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนโลนะครับ ได้ยางปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้นเลย ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพัน บาทเท่านั้นครับ วันนี้ผมจะพาชมนะครับ รอบคันภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องแบบชัดๆ อย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ คลิปนี้นะครับ มีทุกอย่างที่คุณต้องรู้นะครับก่อนตัดสินใจซื้อ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่ล่าสุดนะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์ของเรากันนะครับผมกับเจ้าตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันยี่สิบ สีขาวคันนี้ครับ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับผมเลขไมล์แท้ๆเลย หนึ่งแสนหกพัน กิโลเมตรนะครับ ราคาพิเศษแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นครับ ตัวรถเนี่ยก็มาในสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ดูไว้ก่อนเลยนะครับ ผมจะได้เห็นถึงรายละเอียดตัวรถแบบตรงไปตรงมานะครับผมแล้วก็ชัดเจนทุกทุกจุดนะฮะไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนครับ สำหรับตัวด้านหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับนี่แบบ multi-reflector นะครับสภาพดีนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับผมกระจังหน้าดีไซน์ T-shape นะครับแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าสภาพสวยใสสมบูรณ์ ทางซ้ายและขวา built-in มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนฝากระโปรงเดิมครับไม่มีรอยยุบไม่มีรอยบุบใดๆมานะครับขึ้นแสงขึ้นเงาแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับผมกระจกด้านหน้าก็เป็น part เดิมโรงงานนะครับของทาง Toyota เลยไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีอุบัติเหตุมาแน่นอนครับรถที่ร้านนะครับมีรับประกันให้นะครับว่าไม่เคยอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมานะครับผมแล้วก็มีลงในหนังสือสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับผมหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังนะครับผมยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมสำหรับที่ ไปตรวจพบภายหลังว่าชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมานะครับแล้วก็ยังมีบริการหลังการขายนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับดูแลได้ทั่วประเทศเลยนะครับรถเสียมีปัญหาแบตหมดน้ำมันหมดหรือว่าเปลี่ยนยางอะไหล่นะสามารถใช้บริการของเราได้เลยนะครับผม มาดูต่อในส่วนของสเปคตัวรถนะครับผมสำหรับตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็ปรับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะฮะตามสเปคของตัว Entry นะครับตัวล้อแม็กเนี่ยจะได้เป็นล้อกระทะนะครับผมมาพร้อมฝาครอบของเดิมโรงงานนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Entry สำหรับตัวนี้ก็สำหรับคนที่แบบว่าเน้นเพียงพอต่อการใช้งานราคาเบาๆปีไม่ลึกนะครับคันนี้ผมว่ามันยังตอบโจทย์อยู่นะครับผมได้ยางของปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับเป็นยางของ Thunder สภาพดอกยางยังดีอยู่เลยนะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับยางปี ยี่สิบห้า ทั้งสี่เส้นเลยนะครับผมประหยัดไปหลายพันเลยนะครับสำหรับตัวยางเนี่ยนะครับได้ยางใหม่ด้วยนะครับภายในซุ้มล้อเนี่ยเดิมๆเลยครับพวกโช้คตัวนี้มาร์คสียูครบนะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานจะมีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีรอยทำทรงทำสีมาพวกนี้จะเป็นซีลเดิมโรงงานเลยนะครับ โดยรถก็สีเดิมโรงงานไม่ได้มีการกลับสีเปลี่ยนสีมา ฟิล์มติดให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะฮะน่าจะประมาณ หกสิบ รอบคัน สี่สิบ ด้านหน้านะครับสำหรับเพดานตัวรถก็สะอาดสะอ้านครับ ไม่ได้มีรอยทำทรงทำสีใดๆมานะฮะอาจจะมีรอยสกปรกรอยฝุ่นไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดของภายในรถคันนี้กันบ้างนะครับสำหรับภายในเนี่ยก็จะมาในโทนที่เป็นสีดำทั้งคันนะครับ เบาะผ้าสีดำเดิมๆจากทางศูนย์เลยนะครับผมสภาพดีมากครับ ไม่มีขาดไม่มีคราบนะครับเนี่ยสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมยังตึงยังแน่นนะฟูๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมส่วนพวงมาลัยนะครับเป็นยูริเทนทรงสามก้านนะฮะสวยเรียบง่ายนะตามสไตล์ตัว Entry นะครับผมนี่ครับสภาพดูดูรถตัวรถภายในก็สวยงามนะ ไม่มีรอยช้ำจากการใช้งานหนักด้วยนะครับผมแอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะครับแต่ว่าเย็นเร็วมากนะครับ ส่วนตัวหน้าจอวิทยุนะครับ เอ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับพร้อมช่องต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะสามารถต่อตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะภายในสภาพสวยกริบนะฮะรถไม่มีช้ำจากการใช้งานหนัก แล้วก็นะครับไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆเลย กระจกได้เป็นพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Entry นะครับผมส่วนตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะฮะหัวเกียร์สวยไม่มีร่องไม่มีร่อนเลย ตรงนี้เรายังสามารถปัดเข้าหาตัวนะครับปรับเป็นเป็นแบบ manual เป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับผมก็ใช้งานได้สะดวกนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งก็ไม่มีรอยสนงสนิมใดๆเลยนะครับ ตามซอกประตูตัวรถนะฮะไม่มีรอยไขรอยแกะสีเดิมโรงงานนะครับไม่ได้มีรอยเยิ้มจากการทำสี พวกสปอตแมนอาร์ตเดิมๆโรงงานก็ยังไม่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลยนะครับ ประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะทำสีครับ แผงประตูตกแต่งด้วยงานสีดำเช่นเดียวกันนะครับเป็นวัสดุขึ้นรูปนะครับ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ จะเป็นออโต้ให้ฝั่งคนขับตรงนี้นะครับ วัสดุทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกตินะครับนะครับ ดูตามประตูเดิมๆนะครับ รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ ไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนหรือว่าไปชนหนักมาแน่นอนครับ ตามซอกประตูนะฮะหัวน็อตด้านหลังนะฮะด้านขวาไม่มีรอยไขรอยแกะ อันนี้เป็นจุดสติกเกอร์เดิมนะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะหัวน็อตไม่มีรอยไข หัวน็อตยังคมยังสวยนะครับ คันนี้ขออนุญาตย้ำอีกครั้งเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าเอาไปปรับสภาพเอาไปทำสปาใดๆเลย นี่คือสภาพแรกรับนะครับ ผมของตัวรถคันนี้ครับ ห้องโดยสารนะครับ ด้านหลังก็สภาพสวยงามดีครับเบาะผ้าสีดำนะฮะสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ มีช่องวางแก้วตรงนี้ให้หนึ่งจุดนะครับนะพื้นที่ด้านหลังก็กว้างขวางครับ นั่งสบายอยู่ แผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานแน่สนิทเรียบเนียน ไม่ได้มีรอยซ่อมไม่มีรอยทำสีครับ น็อตประตูไม่มีรอยไขรอยแกะมานะครับนะครับ สีเดิมๆโรงงานหัวน็อตยังคมยังสวย ประตูด้านหลังขวาเช็คให้แล้วเดิมแท้แน่นอนครับ สนใจคันนี้สามารถทักมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรมาได้ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับ จองรถคันนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไปไวแน่นอนครับสำหรับสีขาวที่เป็นตัวปี ยี่สิบ ของตัว Vios เนี่ย นานๆมาทีนะครับ ส่วนใหญ่จะได้ปี สิบแปด สิบเก้า เข้ามานะครับ รอบนี้ได้สีขาวด้วย แล้วก็รถส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มาดูด้านท้ายเนี่ยด้านท้ายไฟเบรกนะครับ สภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟเบรกก็เช็คแล้วแท้เดิมโรงงานนะครับ มีโลโก้ Vios อยู่ครบ แล้วก็โลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ นะครับ ไฟเบรกสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าว กระจกด้านหลังเขาจะมีตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้จะอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนิดนึงเพราะว่าฟิล์มค่อนข้างจะเข้ม ก็ยังเป็นกระจก part เดิมโรงงาน ไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการซ่อมไปนะครับ รถรับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อมานะครับ ซื้อไปแล้วนะครับ ตรวจพบเจอภายหลังยินดีที่จะรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ มีลงในหนังสือสัญญาซื้อขายให้ด้วยครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะครับ ผมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เก็บได้สบายครับ คันด้านในนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รอยอาร์คเรียงตัวครบๆแบบนี้ ไม่ได้มีรอยตัดต่อตัวถังนะครับ ไม่ได้มีรอยทำสีบอดี้เดิมๆครับ นะสีแห้งๆด้านๆแบบนี้นะจะเป็นสีเดิมโรงงานครับ ล้อยางอะไหล่อุปกรณ์นะครับ อยู่ครบนะถุงเครื่องมืออยู่ครบ ส่วนแม่แรงอยู่ใต้เบาะฝั่งผู้โดยสารครับ นะครับ ภายในนะฮะสวยๆอาจจะมีฝุ่นให้เห็นเลยนะครับ ว่าคันนี้ชัดเจนดีครับ ไม่ได้ล้างเลยนะครับ ให้ดูสภาพแรกรับของตัวรถเลยนะครับ นะสีขาวสวยๆเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ผมรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ซื้อไปแล้วไปตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รถมือสองสักคันนะครับ ผ่อนเบาๆสัก หกพัน บาทนะครับ งบไม่สูง คันนี้ตอบโจทย์ครับ เพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็ได้เครื่องยนต์ตัว หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองได้สบายครับ แผงประตูด้านหลังซ้ายนะครับ สภาพสวยไม่มีช้ำครับ จุดสติกเกอร์เดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาครับ ซอกประตูหัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยไขรอยแกะซ่อมนะครับ นะครับ สีเดิมๆมาร์คสียูครบ นะฮะย้ำอีกทีว่านี่คือสภาพแรกรับนะครับผม รถเดี๋ยวก่อนปล่อยเนี่ยจะมีการตรวจสอบตรวจเช็คทุกจุดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีการ คิว ซี ให้ นะแล้วก็มีการทำความสะอาดทำสปาก่อนนะถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆ ดูแลให้หมดครับ เอาแบบว่าที่ว่าสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยครับประตูด้านหน้าซ้ายเดิมๆรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ สีเดิมนะครับ ไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีที่วางแขนวัสดุต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ตามซอกด้านแก้มน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะครับ สีเดิมไม่มีเยิ้มแน่นอนครับ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ บอดี้เดิมๆเลย นะซอกประตูด้านหลังซ้าย น็อตเดิมไม่มีรอยไขรอยแกะมาครับ นะครับไม่มีรอยไขรอยแกะ เพจตัวรถนะครับรถผลิตปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็เลขเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับตรงกับหน้าเล่มแน่นอนครับมีการตรวจสอบตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะใครที่เครดิตเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับก็ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน บาทนะครับผม รายได้ สอง เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะครับขอรายได้สักประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นะครับจะได้ไม่ตึงจนเกินไปนะครับจะได้ผ่านได้ง่าย หรือจะดาวน์ด้วยก็ได้นะครับทำให้ค่างวดมันถูกลงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาเดี๋ยวมาส่องในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับก็เป็นตัวประหยัดน้ำมันยอดนิยมของทาง Toyota เลยนะครับก็ใช้น้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องความประหยัดใช้งานง่ายทนทาน แล้วก็ค่าบำรุงรักษานะค่อนข้างจะถูกนะครับผม นะเครื่องเดินก็เงียบๆไม่มีสั่นไม่มีสะดุดครับไม่มีรอยน้ำมันซึมนะฮะ เนี่ยครับดูภายในเลยนะครับ พวกโช้คเดิมนะครับผม ไม่ได้มีรอยถอดรอยแกะนะครับ รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำคานหม้อน้ำต่างๆ ไม่มีรอยไขรอยแกะนะครับ ตรงๆสวยๆ นะฮะรอยจุดยึดน็อตนะฮะสำหรับตัวคานหม้อน้ำด้านหน้า แล้วก็ ด้านซ้ายขวาเนี่ยไม่มีรอยไขรอยแกะออกไปนะครับ หัวน็อตแต่ละจุดนะครับยังคมยังสวย โช้คเดิมนะครับ แกนด้านในซอกต่างๆนะครับ รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ จุดสติกเกอร์มอกเดิมๆโรงงานแน่นสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาครับ นะตัว Vios ตัวนี้ก็จะมีแผ่นกันความร้อนนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะฮะจุดสติกเกอร์ข้อควรระวังตรงนี้ยังคงแน่นสนิทเรียบเนียน ไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยพ่น ไม่มีรอยเคาะไปนะครับ สำหรับตามรูระบายความร้อนนะครับของฝากระโปรงนะฮะยังคมยังสวย ไม่ได้มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยยุบตัวใดๆจากการกระแทกใด ๆมานะครับผม นะสรุปเลยนะครับสำหรับตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี ยี่สิบ คันนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติดีครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนโลนะฮะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทเท่านั้นครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เบนซินทนแล้วก็ประหยัดไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับ ได้ยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้น รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม แล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน หนึ่ง ปีทั่วประเทศด้วยนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อมาที่นะครับผมเบอร์โทรหรือแอดไลน์นะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับ เบอร์โทรเบอร์โทรของผมบอยเพชรยนต์นะครับ อย่ารอช้านะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถสวยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ไม่นานแน่นอนถ้าได้รถสวยแบบนี้ไปนะครับผมติดต่อมาได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ไปด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ